ข่าวดีของนักวอลเลย์บอลสาวไทยเราเจอกันมาเยอะแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพามารับชมข่าวดีของโค้ชสุดหล่อของผมครับโค้ชอ๊อดครับในที่สุดเนี่ยทางฝั่งสมาคมวอลเลย์บอลประเทศไทยนะครับตอนแรกเนี่ยแกหวังจะปั้นลีกเพื่อปั้นนักวอลเลย์บอลใช่ไหมล่ะครับแต่วิธีนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการสิ้นหวังก็ได้แกก็เลยก๊อปปี้เลยบางอย่างของ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับที่แกเนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จก็เป็นได้นะครับ1ไลค์กับคลิปนี้ก่อนนะครับเพราะว่าน้าสมพรเนี่ยแกไม่ปรากฏตัวเลยตั้งแต่วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกแล้วนะครับรวมมาถึงวอลเลย์บอลลีกก็ไม่ค่อยปรากฏตัวเท่าไหร่เพราะหาสปอนเซอร์ไม่ได้แกคงเซ็งๆแล้วครับท่านผู้ชมครับแต่โค้ชอ๊อดคือโค้ชอันดับ1อันดับต้นๆของสาวไทยแน่นอนแล้วก็มีโค้ชด่วนโค้ชชำนาญโค้ชยะนะครับแก๊งพวกนี้เลยครับอย่าลืมว่าโค้ชไทยของเราเนี่ย สามารถไปคุมต่างประเทศได้เพราะ skill พวกโค้ชระดับเทพๆ top 3-4 คนนี่นะครับ มันถึงระดับโลกแน่นอนเลยนะครับแต่โค้ชอ๊อดเนี่ยแกไม่ได้ไปคุมทีมต่างประเทศเนี่ยมา10 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปคุมต่างประเทศครั้งนี้ด้วยการสนับสนุนของสมาคมวอลเลย์บอลเนี่ยมันอาจจะเป็นจริงก็เป็นได้นะครับ เยอรมนีคือลีกที่หลายคนเนี่ยครับรู้อยู่แล้วนะครับว่าประเทศเยอรมันเนี่ย ก็อยู่ในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกเช่นเดียวกันนะครับแล้วเขาก็มีสโมสรวอลเลย์บอลเนี่ยตั้งแต่ก่อตั้งอดีตในปัจจุบันนะครับ522สโมสร ทีมสโมสรที่ดังที่สุดก็คือสตูดการ์ดนะครับรองลงมาก็ปาเบิร์กชวลินแล้วก็โพแดมแล้วก็เดสเนอร์นี่คือกลุ่ม top ๆนะครับ4สโมสรแรกนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีลีกต่ำๆเนี่ยอีกเยอะมากนะครับรวมถึงสโมสรที่ก่อตั้งกันใหม่ๆเนี่ยต้องยอมนะครับว่าเยอรมันเนี่ยก่อตั้งสโมสรใหม่เนี่ยเกือบทุกปีนะครับเนี่ยครับอย่างเช่นปีล่าสุดเนี่ยอยู่ที่เมืองมูชนะครับอ่านชื่อผิดขออภัยว่าไม่เก่งนะครับทีมแหวนใสเลดี้ทีมจากเขมรมาเนี่ย ไม่แน่ใจกันแต่ก่อตั้งตลอดครับ2014ก่อตั้งใหม่2ทีม2013ก่อตั้งใหม่2ทีม2021ก่อตั้งใหม่ทีม1 2019 1ทีม2018 1ทีมนี่ครับ มีการก่อตั้งทีมสโมสรใหม่ๆเนี่ยกันทุกปีในช่วงปี 2017 เป็นต้นไปนี่แหละครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ และมาทำให้เกิดช่องว่างในการหาโค้ชมาคุมทีมนี่แหละครับ เพราะว่าในเยอรมนีนั่นนะครับโค้ชเก่งๆถือว่ามีจำนวนที่น้อยมากครับโค้ชเฟลิกที่เคยคุมทางฝั่งของ น้องบีมีพิทยาที่อยู่ปาเบิร์กชเวลินนะครับก็คือคนเยอรมันที่ไปคุมทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับท่านผู้ชมครับโดยที่จะหาโค้ชแบบนั้นเนี่ย ยากมากครับอย่างเช่นสตูดการ์ดในตอนนี้เนี่ยทีมอันดับที่1ของทางฝั่งเยอรมนีตอนนี้ โค้ชอ๊อดเนี่ยไม่ได้ไปคุมทีมใหญ่ทางฝั่งเยอรมนีแน่ครับทางฝั่งที่มีการข่าวลือออกมานะครับสตูดการ์ดตอนนี้ใช้โค้ชทีมไหนเปิดให้ดูหน่อยซิรวมถึงโพแดมอดีตทีมของชินโยชิดะด้วยนะครับสมัยที่มาเยอรมันพร้อมน้องบีมนะครับ สตูดการ์ดตอนนี้ใช้โค้ชเยอรมันครับเนี่ยสังเกตดูแล้วผู้ช่วยนี่เป็นอิหร่านนะครับผู้ช่วยโค้ชเป็นอิหร่านกับสวีเดนนะครับนี่ครับ ค่อนข้างหลายเชื้อชาติมากและนี่ครับ มีลิเบโร่เป็นทีมชาติไม่ทีมชาติตัวญี่ปุ่นด้วยนะครับ รวมถึงโพแดมนะครับก็เป็นสโมสรใหญ่อีกสโมสรหนึ่งนะครับใช้โค้ชอิตาลีนะครับผู้ช่วยเป็นอาร์เจนตินานะครับแล้วก็มีชินยูชิดะเคยคุมทีมนี้ด้วยนะครับ เมื่อปีก่อนนะครับ เป็นสตาฟนะครับนี่ครับ ชินยูชิดะผู้ช่วยโค้ชนะครับ และนี่ครับปีนี้ก็ยังใช้โค้ชอิตาลีเหมือนเดิมนะครับแต่เปลี่ยนคนแล้วก็เป็นทางฝั่งของกรีซนะครับคือโปรเจกต์นี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่งเมื่อ10 กว่าปีก่อนและทำให้ทางฝั่งของกลุ่ม7เซียนนะครับ มีวันนี้ได้เพราะสมาคมให้นะครับสมาคมเนี่ยพยายามวิ่งให้ทางฝั่งของกลุ่ม7เซียนเนี่ยมีสโมสรในต่างประเทศอยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดในตอนหลังนะครับตอนนั้นเนี่ยโปรเจกต์นั้นเนี่ยดูเหมือนกับว่า จะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่มันไปผลิดอกออกผลหลังจากที่พวกเธอนะครับ กลับมาเล่นทีมชาติแล้วก็อาศัยประสบการณ์จากสโมสรในการอยู่ต่างประเทศในตอนนั้นนะครับแล้วก็กลับมาเนี่ย สามารถทำงานให้กับทีมชาติได้ในระยะยาวเพราะเธอเนี่ยดูมีความแตกต่างจากทางฝั่งของนักกีฬาไทยคนอื่นนะครับ พอไปดูที่เยอรมนีในตอนนี้นะครับทางฝั่งของกลุ่มนักกีฬาไทยต่างๆเนี่ยตั้งแต่น้องบีมไปฝรั่งเศสไปเยอรมันไปเยอรมันแล้วไปฝรั่งเศส ที่เยอรมันเนี่ยก็ไม่มีคนไทยอยู่อีกเลยในตอนนี้นะครับแล้วพอมาดูในตอนนี้นะครับทางฝั่งของ ปาล์มเบิร์กชเวลินในตอนนี้ปีล่าสุดครับท่านผู้ชมครับเมื่อปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับนักกีฬาหลายคนที่ทางฝั่งของเฟลิก โคลอฟกี้เนี่ยโค้ชทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับได้ดึงนักตบเนเธอร์แลนด์เข้ามาร่วมทีม ในปีนี้เนี่ย มากกว่าปีก่อนๆครับแต่ถ้าย้อนกลับไปปีที่แล้วเนี่ยมากกว่านี้อีกนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยดูครับประสบความสำเร็จขนาดไหนปาล์มเบิร์กเชรินเนี่ยส่งนักตบทีมชาติเนเธอร์แลนด์ซึ่งโค้ชเนเธอร์แลนด์ชาวเยอรมันจากสโมสรเยอรมันส่งออกไปนี่ครับลีกฝรั่งเศสคนหนึ่ง นี่ครับเป็นตัวตีนะครับไปลีกเดียวกับน้องบีมนะครับเพื่อนน้องบีมนั่นเอง คนนี้ก็ไปลีกอิตาลีครับวัย24 ปีนะครับฮอนอยู่ไปลีกอิตาลีทีมฮอนด้านะครับ นี่ครับ2คนไปเมืองนอกแล้ว ใครจำกันได้ครับเบมบริงก็ไปอยู่ลีกอิตาลีครับทีมเชอรี่ชาอีรี่76นั่นเองที่เจอกับทางฝั่งของดองซี่ทางฝั่ง วอลเลย์บอลถ้วยเล็กของยุโรปนั่นเองแหละครับ แต่ละตัวโคตรโหดแล้ว นี่ครับนักตบที่ไม่ได้ย้ายทีมทางฝั่งของตัวเยอรมันเนี่ยมีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นครับบริตี้สตุดครับ ที่ยังอยู่ทางฝั่งของปาล์มเบิร์กเชเวลินอยู่นะครับ2ปีติดโดยที่ไม่ได้ย้ายทีมมีคนเดียวที่เนเธอร์แลนด์ไม่ได้ย้ายทีมเลยครับ คือโปรเจกต์ของ เฟลิกเนี่ยสมัยก่อนที่แกเนี่ยครับแกมาคุมทีมปาล์มเบิร์กเชเวลินเนี่ยตั้งแต่ตอนปี 2013 นะครับแต่แกเนี่ยไม่ได้รับงานทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในช่วงนั้นนะครับแต่พอรับงานทีมชาติเนเธอร์แลนด์เสร็จเนี่ย แกก็ดึงนักตบฮอลแลนด์เนี่ยเข้ามาร่วมทีมกันปีละ 4-5 คน 4-5 คนตลอดนะครับแล้วปล่อยไปลีกต่างประเทศต่อเนื่องดีใหญ่กว่าเดิมได้นะครับ โอ้โหดูเลยครับมาดูนักตบที่ทางฝั่งของปาล์มเบิร์กเชเวลินเนี่ยครับเซ็นสัญญาไว้2ปีติดแล้วปีหน้าเนี่ยยังอยู่ทีมเดิม ทีมเดิมของพวกเธอนะครับนี่ครับเซ็นสัญญาไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับปี 2016 2017 นี่ครับคุกวอส เบมบิงโอ้โหอะไรกลุ่มพวกนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูครับ นี่คือนักตบที่เซ็นสัญญาเอาไว้นะครับปีหน้าเนี่ยได้อยู่ต่อตั้งแต่ 2025 2026 2027 นะครับ2ปีติดนะครับ และไม่รู้ว่าเนี่ยจะมีทีมต่างประเทศเนี่ยมาขอยกเลิกสัญญาหรือเปล่านะครับ นักตบวัย21 ปีเท่านั้นนะครับเฮเลนาคุกนะครับ สูง 187 เซนติเมตร นี่ครับนี่คือตัวใหม่ที่หลังจากที่น้องบีมเนี่ยเดินทางมานะครับไอริสวอตนะครับ สูง 184 อายุ 23 ปีปาเบิร์กเชลินปีถ้าปีต่อไปเนี่ยจะเป็นปีที่2ของเธอนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะย้ายหรือเปล่าแต่เซ็นเอาไว้ขายเฉยๆและนี่ครับเทนบิงเก้นะครับตัวสูง 188 อายุ 21 ปีนะครับปาเบิร์กเชลินปีที่2นะครับไม่ได้อยู่ร่วมกับบีมนะครับแต่ก็ดึงมาเพื่อจะให้ปั้นขายเหมือนเดิมครับ นี่ครับ คือโค้ชทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์เนี่ยดึงนักตบของตัวเองมาเพียบนักตบวัย 20 ปีตัว middle blocker นะครับสูง 195 เซนติเมตร ซูสลิทเทนเซนครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าเนี่ยถ้าเรามีโค้ชต่างประเทศไปอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยเราก็สามารถทำแบบนี้ได้ครับและมีคนหนึ่งครับฟอเรนรินซิงนะครับ ตัวลิโบโร ทีมเยอรมันไม่รู้ติดทีมชาติหรือเปล่านะครับเคยอยู่กับสตูดการ์ดย้ายมาปาเบิร์กชเวลินนะครับและปีนี้เนี่ยเป็นปีที่2ของเธอปีหน้าจะเป็นปีที่2ของเธอนะครับโอ้โหวัย27 ปีครับ นี่ครับคือเราเนี่ยครับขาดโค้ชที่ไปอยู่ต่างประเทศโดยที่เราเนี่ยเราต้องมองข้ามลีกอินโดนีเซียนะครับเพราะลีกอินโดนีเซียเนี่ยเขาใช้โควต้าเอเชียไปนะครับโดยมีโควต้าจำกัดในการเล่นในผู้เล่นต่างประเทศนะครับแต่ถ้าเรามีโค้ชไปอยู่ในยุโรปเนี่ย เราก็สามารถดึงผู้เล่นต่างประเทศก็คือผู้เล่นไทยนั่นแหละครับไปร่วมทีมได้โดยที่ไม่ต้องมีข้อจำกัดในการใช้ตัวผู้เล่นต่างประเทศอะไรเลยนะครับ ซึ่งจุดนั้นเนี่ยเรายังขาดแคลนมากแต่ประโยชน์ของโค้ชต่างประเทศเนี่ยก็คือสามารถดึงผู้เล่น คือโค้ชถ้าเรามีโค้ชต่างประเทศอย่างเช่นโค้ชอาร์เจนไปดึงไปเล่นเนี่ยไปคุมเนี่ยก็สามารถดึงผู้เล่นอาร์เจนได้ไม่จำกัด ผู้เล่นเม็กซิโกอะไรก็ไปได้ปกตินะครับนี่ครับโค้ชเฟลิกเนี่ยแกสมัยก่อนเนี่ยแกก็ไม่ได้ดึงผู้เล่นทางฝั่งของเยอรมัน <laughs> ไม่ได้ดึงผู้เล่นทางฝั่งของฮอลแลนด์เนี่ย เข้าไปเลยแม้แต่คนเดียวครับแต่แกเนี่ยดึงผู้เล่นต่างชาติเนี่ยหลากหลายไปนะครับ นี่ครับ และเนี่ยครับแกเนี่ยคุมเนเธอร์แลนด์ตอนปี 2023 ครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยแกดึงฮอลแลนด์มาแล้วพักหนึ่งครับแต่ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับแล้วแกเนี่ยก็ พูดง่ายๆว่าแกเนี่ยเป็นโค้ชใหญ่เยอรมันเนี่ยมาพักหนึ่งแล้วนะครับก่อนที่ผันตัวเองไปคุมทีมชาติเนเธอร์แลนด์ซึ่งใหญ่กว่านะครับเพราะติด top 10 ของโลกแต่เยอรมันเนี่ยติด top 20 นะครับ แหม คือ เราเนี่ยต้องคิดใหม่ทำใหม่ครับโดยโค้ชอ๊อดเนี่ย โค้ชอ๊อดก็เคยมีโปรเจกต์แบบนี้กับทางฝั่งของวอลเลย์บอลสาวไทยมาแล้วครับตอนที่ไปอยู่ลีก ทางฝั่งของอาเซอร์ไบจานนั่นเองครับ ผมอ่านชื่อทีมไม่ค่อยออกครับไอ้บากูเนี่ยตั้งแต่ตอนปี 2012 2013 นะครับปี 2 ปีของแกเองนั่นแหละครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโปรเจกต์มันคล้ายๆกับโปรเจกต์ครั้งนี้นี่แหละครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ย 2012 ตอนนี้เนี่ย 2025 2026 ผ่านไปประมาณ 23-24 ปีแล้วในตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับซึ่งในวันนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยยุค7เซียนเนี่ยขึ้นมาได้อย่างเหลือเชื่อคือ หลายคนเนี่ยเชื่อกันว่า7เซียนเนี่ยเก่งขึ้นมาเองครับแต่อันที่จริงเนี่ยกระบวนการมันค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วครับว่าเขาทำอะไรกันมาบ้างครับ เพราะว่าเนี่ย การเล่นทีมชาติมันก็ไม่ได้ช่วยให้ทีมเนี่ยเก่งขึ้นมาอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าการใช้ชีวิตอะไรของพวกเธอเนี่ยอาจจะยังเหมือนเดิมถ้าพวกเธอไม่มีโอกาสการใช้ชีวิตต่างแดนเนี่ยเธอก็อาจจะไม่มีวันนี้ในยุค7เซียนก็เป็นได้นะครับ ดูนะครับยุค7เซียนตอนสมัยก่อนอยู่ ทางฝั่งของลีก อาเซอร์ไบจานนะครับก่อนที่โค้ชอ๊อดเนี่ยจะพักงานไป1ปีนะครับแล้วก็ไปคุมทีมในลีกจีนลีกใหญ่จีนถึง4ปีเต็มนะครับในตอนนั้นนะครับ แล้วก็พาวิลาวันไปด้วยตอนนั้นนะครับ1คนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่มาดูลีกที่โค้ชอ๊อดเนี่ยไปโดย connection ของทางฝั่งสมาคมในตอนนั้นนะครับนี่ครับ คือหลายคนคิดว่าลีกอาเซอร์ไบจานตอนนั้นเนี่ยมันเป็นลีกกากนะครับอันที่จริงมันไม่ใช่ลีกกากนะครับ มันคือทีมชาติคืออาเซอร์ไบจานเนี่ยเป็นประเทศเล็กๆนะครับแต่ของเขาเนี่ยมันเป็นกีฬาเพื่อความบันเทิงโดยเฉพาะแล้วนักกีฬาในวันนั้นเนี่ย มันเป็นนักกีฬาดาวรุ่งระดับโลกเกือบทุกคนในวันนี้เท่า ทั้งนั้นนะครับอ่ะดูกันดีกว่านะครับใช่ไหมครับแล้วโค้ชอ๊อดเนี่ยรู้สึกพาคุมทีมเนี่ยได้อันดับ2อันดับ3นะครับผมจำไม่ค่อยได้แล้ว นี่ครับวันนั้นมีใครบ้างครับนุสลาต้อมคำมาลิกานะครับกัปตันกิฟวิลาวันปื้มจิตอัมพรย่าผานะครับ วรรณาบัวแก้วนะครับแล้วยังมีผู้เล่นระดับโลกตัวทีมชาติบราซิลนะครับนี่ครับ กัตต้าจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วผมไม่ทันรุ่นเหมือนกันดามี่ลามีเรสนะครับตัวทีมชาติอเมริกาก็มีครับแมทแคทโอ้โห มันรุ่นไหนวะเนี่ยสมัยนี้ยังอายุ 40-50 แล้วตัวทีมชาติโดมินิกันชุดใหญ่นะครับมาเต้อันดับ159ของโลกนี่ครับ ท็อปมีออนุมาด้วยครับไปอ่านข้ามไป นี่ครับตัวท็อปโลกทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมครับแล้วยังมีนะครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ยยังมีอีกหลายตัวตัวทีมชาติจีนก็ไปอยู่ในตอนนั้นด้วยนะครับโค้ชอ๊อดเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ต่อนะครับในปีต่อไปแต่ตัวทีมชาติไทยเนี่ยยังวางรากเหง้าอยู่2ปีติดนะครับโค้ชอ๊อดเนี่ยอยู่ปีเดียวปีแรกเหมือนกับไปส่งน้องๆนี่แหละครับ นี่ครับไปแป๊บเดียวเนี่ย แล้วดูครับตัวจีนมากัน3คนนะครับท็อปโลกด้วยครับ142ของโลกโหตัวทีมชาติสเปน666ของโลกตัวทีมชาติเนเธอร์แลนด์อันดับ230ของโลกในปัจจุบันนะครับ โห นี่ครับ คือโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยมันเราอาจจะมองแค่ scope ในทีมชาติโดยที่เราลืมไปหรือเปล่าครับว่าวอลเลย์บอลเนี่ยมันไม่เหมือนกับฟุตบอลครับที่ การดึงผู้เล่นประเทศตัวเองเนี่ยไปเล่นในทีมชาติสโมสรนั้นๆเนี่ย มันสามารถทำได้โดยที่ทางฝั่งของลีกนั้นๆเนี่ยไม่ซีเรียสอะไรเท่าไหร่นะครับโดย ถ้าเทียบสมัยนี้เนี่ยครับลีกอาเซอร์ไบจันสมัยนี้กับสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนลีกอาเซอร์ไบจันเนี่ยครับดึงผู้เล่นคุณภาพเนี่ยมากกว่าสมัยก่อนเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ากลุ่มผู้เล่นเนี่ยดูคลาสก็รู้นะครับว่ามันเป็นคล้ายๆกับลีกฟิลิปปินส์เนี่ยแหละครับ ที่สามารถดึงคล้ายๆกับลีกฟิลิปปินส์กับลีกอินโดนะครับที่สามารถดึงตัวระดับโลกเนี่ยเข้าไปร่วมเล่นได้เพราะเม็ดเงินเขาเนี่ยสูงมากครับโดยที่ผู้เล่นประเทศเขาเนี่ยแทบจะไม่เหลืออยู่ในทีมเลย <laughs> ดูทีมที่โค้ชอ๊อดไปคุม ตัวอาเซอร์ไบจันมีอยู่คนเดียวแทบไม่ลงสนามด้วยนะครับนี่ครับ ตัวอาเซอร์ไบจันเนี่ยนี่ครับมีสักคนหรือเปล่ามีหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ไม่น่าได้ลงสนามด้วยนะครับในตอนนั้นที่ผมเนี่ยรับทราบข่าวมานะครับ นี่ครับ คือเนี่ยถ้าเราต้องการความเปลี่ยนแปลงเนี่ยสมาคม อาจจะวางโปรเจกต์แบบนี้เนี่ยถูกต้องแล้วแหละครับเพราะเราเนี่ยเหมือนกับจะเคยพูดว่าอยากทำลีกให้แข็งแกร่งเพื่อคาดหวังว่า ทางฝั่งของลีกเนี่ยมันจะดีขึ้นแต่การยกมาตรฐานลีกเนี่ยโดยให้ทางฝั่งของเอกชนเนี่ยเป็นคนปั้นทีมขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องยากกว่าการส่งนักตบออกไปเล่นข้างนอกนะครับ เพราะว่าการส่งไปเล่นข้างนอกโดยการนำทีมของโค้ชเนี่ยโค้ชอ๊อดหรือโค้ชคนต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายกว่าก็เป็นได้เหมือนกับที่20 กว่าปีก่อนเนี่ยเราเคยทำมาได้แล้วแล้วทำให้เกิดนักตบที่ประสบการณ์เยอะถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีนักตบอยู่ลีกญี่ปุ่นกันเยอะนะครับแต่ลีกต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะทางฝั่งของลีกยุโรปเนี่ย มันอาจจะเป็นวัฒนธรรมที่เหมาะสมกับเรามากกว่าลีกญี่ปุ่นก็เป็นได้นะครับเพราะถ้าเราเหมือนญี่ปุ่นเนี่ย สุดท้ายการเล่นต่างๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นอะไรที่สามารถจับทางได้ครับแต่ถ้าเราไปลูกผสมระหว่างญี่ปุ่นกับทางฝั่งยุโรปเนี่ยอย่างเช่นน้องบีมที่ได้มาเนี่ยครับน้องบีมก็สามารถเล่นได้โดดเด่นกว่านักตบญี่ปุ่นหลายคนด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าความแข็งแกร่งของเธอเนี่ยแล้วความคล่องความหนักของเธอเนี่ยมันได้ครับแหม คือโปรเจกต์พวกนี้เนี่ยมันก็น่าสนใจครับแต่ไม่รู้ว่าสมาคมนะครับจะเชียร์ได้ระดับไหนนะครับเพราะว่า โค้ช แล้วโค้ชอ๊อดจะเอาด้วยหรือเปล่านะครับลีกต่างประเทศเนี่ยเขาต้องการโค้ชระดับโค้ชอ๊อดนะครับแต่โค้ชอ๊อดเนี่ยอย่าลืมว่า พออายุมากขึ้นเนี่ยมันก็มีภาระต่างๆเนี่ยเข้ามาที่ทำให้โค้ชอ๊อดแกเนี่ยไม่อยากไปต่างประเทศอยู่ดีแหละครับแต่เห็นแล้วผมก็ละเหี่ยเพลียใจครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าทั้งน้องเฟอร์ริสลาตัวที่ <laughs> คาดหวังว่าจะเป็นดาวรุ่งระดับเอเชียบ้านเราก็ยังอยู่ในไทยลีกเหมือนเดิมครับน้องเอ๋ยลิโบโรที่คิดว่าจะเป็นเอเชีย ติดตัวจริงเนชั่นลีกมาแล้วหลายแมตช์ก็ยังอยู่ในไทยลีกเหมือนเดิมครับน้องโบที่อายุ24ปีในปีนี้ก็ควรจะไปเล่นลีกต่างประเทศแล้ว ก็ยังอยู่ไทยลีกเหมือนเดิมและยังมีนักกีฬาอีกหลายคนครับที่ มันอยู่ในกลุ่มที่เป็นตัวชุดใหญ่ไปแล้วด้วยแล้วยังอยู่ในไทยลีกเหมือนเดิมโอ้มันถ้าไม่มีทางออกแบบนี้เนี่ยต่อไปนักกีฬาไทยพอไม่มีสัญญาต่างๆนะครับจะต้องไปเซ็นสัญญา แบบค่อนข้างจะบีบบังคับในลีกญี่ปุ่นนี่แหละครับเพราะว่าเงินเดือนเนี่ยบางครั้งเนี่ยไปอยู่ลีกเล็กๆไปอยู่ทีมเล็กๆเนี่ยเงินเดือนมันน้อยและพัฒนาการเนี่ยมันก็แทบไม่ได้อะไรเลยนะครับที่ไปอยู่ลีกเพราะแนวทางการทำทีมเนี่ย มันก็ไม่ได้เหมือนกับไทยลีกหรือไม่ได้เหมือนกับทีมชาติไทยขนาดนั้นนะครับทีมเล็กๆต้องคือพูดง่ายๆว่าต้องมาอยู่ทีมวัวครับถึงได้สัมผัสนักกีฬาระดับ เกรดดีๆทางฝั่งยุโรปนะครับไม่ใช่อารันมาเร่นะครับที่ไม่มีตัวต่างชาติเลยแหม วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับท่านผู้ชมครับ